สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนุ่มเครียดคิดสั้นปีนเสาโทรศัพท์หลังเมียหนีไปอยู่กับชายอื่นทิ้งหนี้นับแสนไว้ให้ เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสาม ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์รับแจ้งเหตุมีคนปีนเสาสัญญาณโทรศัพท์ที่บริเวณหลังร้านจำหน่ายรถยนต์มือสองริมถนนสระบุรีลมสักหน้าค่ายพ่อขุนผาเมืองหมู่ที่สองตำบลชอนไพรอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์จึงประสานไปยังหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์และอาสามูลนิธิร่มโพเพชรบูรณ์ไปให้การช่วยเหลือในที่เกิดเหตุพบชายคนหนึ่งกำลังปีนอยู่บนเสาส่งสัญญาณซึ่งสูงประมาณ เจ็ดสิบ เมตรทราบชื่อต่อมาคือนายต้นนามสมมุติอายุ สี่สิบสี่ ปีชาวบ้านอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์โดยจุดที่นายต้นอยู่สูงจากพื้นดินประมาณ สิบห้า เมตรเจ้าหน้าที่ใช้เบาะลมไปติดตั้งไว้ใต้ฐานเสาสัญญาณเพื่อเป็นการช่วยชีวิตหากมีการกระโดดลงมาจากนั้นอาสามูลนิธิร่มโพรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตะโกนพูดจาเกลี้ยกล่อมจนนายต้นมีอาการผ่อนคลายทางเจ้าหน้าที่อาสาจึงได้ปีนขึ้นไปช่วยเหลือและพาลงมาอย่างปลอดภัยจากนั้นได้นำตัวไปตรวจร่างกายโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นายต้นเปิดเผยว่าสาเหตุที่เครียดเนื่องจากภรรยาหนีไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นที่กรุงเทพทิ้งหนี้สินไว้ให้ตนรับผิดชอบนับแสนบาทโดยได้นำที่ดินและรถจักรยานยนต์ไปจำนองไว้กับนายทุนเมื่อถูกเร่งรัดให้ใช้คืนก็ไม่มีเพราะมีอาชีพรับจ้างทั่วไปเท่านั้นรวมทั้งยังมีอาการป่วยเป็นโรคเกาต์ไม่สามารถทำงานหนักได้ในช่วงที่ผ่านมาได้ขอให้ศูนย์ดำรงธรรมช่วยเหลือติดต่อภรรยาของตนให้แต่ไม่สามารถติดต่อได้ตนจึงเกิดอาการเครียดไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์มาเรื่อยๆมองเห็นเสาส่งสัญญาณจึงตัดสินใจปีนขึ้นไปเพื่อที่จะกระโดดลงมาฆ่าตัวตายแต่เจ้าหน้าที่เจรจาพูดคุยจนทำให้ตนคิดได้ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ